Bangkok Thailand จะยำมาม่านี่ลวกไว้แล้ว อ่ะดึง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  ลวกไว้แล้ว เครื่องปรุงยำวันนี้ทำยำ มาดูเพื่อความเพลิดเพลินนิดนึงเนาะ มะนาว พอไหม เดี๋ยวค่อยหั่นอีกทีแล้วกันนะ เขือเทศเอามาดูกันเพลินๆอ้ายทำไม ยุ้ยยุ้ยอย่างนี้อย่างนี้ เดี๋ยวดูอีกทีนะว่ามันยังไงนะมะเขือเทศเรามีเยอะอยู่จ้ะ มาหั่นผักเพื่อความเพลิดเพลินดีกว่า หั่นท่อน พอประมาณ โอ้ยหอมหอม ขึ้นช่ายโคตรหอมเลยอ่ะ ขึ้นช่ายผักชีต้นหอม ว้าวล่ะ จะทำคลิปแบบรวบรัดตัดตอน แต่ก็อดโชว์เครื่องปรุงไม่ได้เนาะ สีสวย น้ำยำ หมูยอ เน้นออกเปรี้ยวหวานนะ เพราะว่าเส้นมาม่ามันมีความเค็ม เติมผัก มาคลุกคลุกคลุก อันนี้ตอนรวนหมูอ่ะ ให้มีน้ำนิดหนึ่งนะ เพราะว่ามาม่านี่เขาจะทำให้ น้ำแห้งเร็วมาก จริงๆไม่ต้องกินเร็วด้วยเนาะ ถึงแม้ว่าจะ เส้นจะ หนึบนุ่มเด้งแต่ว่า ยังไงเส้นมาม่ามันก็ดูดน้ำอ่ะ เดี๋ยว คลุกให้เข้ากันให้ดีก่อน โอ้ หกหกหกพี่น้องอย่าว่ากันนะ มากินเลยพี่น้องพี่น้องบ่ต้องมีพิธีรีตองอย่างหลายดอก ยำนี่มันต้องรีบกินรีบไป ไปใส่ไปหาของหวานกินอีก กินเลยกินเลย โอ้ยย่านหกนี่แน่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า ให้ดูเส้นกันนิดนึงจ้ะ ออกเผ็ดอยู่แต่วันนี้อยากกินเผ็ด หัวก็เก็บกินคือเก่าแหละพี่น้อง ปาริดาว่าคิดว่าเพื่อนๆคงจะทำ <coughs> ยำเป็นทุกคนนั่นแหละว่าเนาะ แต่ปาริดาไม่ใส่ น้ำกระเทียมดองหรือว่ากระเทียมดองนะไม่ค่อยชอบ ก็จะรวนหมูเนาะ ใส่น้ำ ใส่รสดีนิดนึง พอมันมีรสชาติ ตอนปรุงน้ำยำก็ใส่ ผงชูรสไปอีกหน่อยนึง น้ำปลามะนาว น้ำตาล น้ำตาลนี่ ใส่น้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บก็อร่อยนะ แต่ความอร่อยมันจะอยู่ตรง ความหิว <laughs> ว่าไปพี่น้องโทษเด้อ มันอยู่ตรง อ๋อขึ้นเรื่องบ่ออก นึกบ่ออกอีหลี ปรุงจั่งใดก็ปรุงไปโลดพี่น้อง อ๋อ อีกอย่างหนึ่งคือมะนาวพี่น้อง เออ มะนาวมันก็มีหอมไม่หอมด้วยพี่น้อง ถ้าเป็นมะนาวพันธุ์แท้พันธุ์ไทยพันธุ์ดั้งเดิม หอม หอมยันเปลือก ทุกวันนี้มันมีมะนาวพันธุ์ผสมเยอะ ลูกใหญ่ๆ เปรี้ยวก็เปรี้ยวบ่แฮง หอมก็บ่ค่อยหอม มะนาวก็สำคัญเด้อพี่น้อง ก็ตำพริกสุกกับกระเทียมนั่นละ พอไปออกมาบอกเข้าไปเนี่ย <laughs> ถ้ายำวุ้นเส้นก็นิยมโรยถั่วลิสงเนาะ ถ้าใส่ผักกระเฉดลวกก็เพิ่มรสชาติด้วยเด้อพี่น้อง แต่คนขายอะ สตรีทฟู้ดเนี่ยเขานิยมใส่อะไรนะ กะหล่ำปลีลวก ไปดาวไม่อร่อยอ่ะ มันออกหวานๆอ่ะ เราต้องการเปรี้ยวเผ็ดจี๊ดจ๊าดเนาะ ยำ ไปเจอกะหล่ำลวกหวานๆ แปลกๆ ไม่ชอบ ลาไปก่อนนะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ที่มาเยี่ยมชมจ้า Thanks everyone. See you next video. Bye bye, bye bye, bye bye. Yummy, yummy.